เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสี่นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ไชยา สะสมทรัพย์ อดีตสสนครปฐมหลายสมัย และอดีตรัฐมนตรีเสียชีวิตโรคไตวาย อายุ หกสิบแปด ปี ตั้งศพวัดพระปฐมเจดีย์ค่ะ นายอนุชาสะสมทรัพย์รองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเปิดเผยว่านายไชยา สะสมทรัพย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ อดีตสสนครปฐมหลายสมัย ซึ่งเป็นพี่ชายที่ได้เสียชีวิตลงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ด้วยอาการไตวายเฉียบพลัน หลังเข้ารับการรักษานานสองปี โดยเพิ่งผ่าตัดเปลี่ยนไตเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยครอบครัวจะทำพิธีรดน้ำศพที่ศาลาใหญ่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ เวลา สิบห้า นาฬิกา และมีพิธีน้ำหลวงอาบศพเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาสำหรับนายไชยาเริ่มทำงานการเมืองจากการเมืองท้องถิ่นก่อนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรก สังกัดพรรคเอกภาพเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และย้ายมาสังกัดพรรคไทยรักไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และพรรคพลังประชาชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายไชยามีพี่น้องเล่นการเมืองสี่คนประกอบด้วยนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์ นายชัยยศสะสมทรัพย์ และนายอนุชาสะสมทรัพย์ และปัจจุบันมีบุตรชายเป็นสสด้วย คือนายพานุวัฒน์สะสมทรัพย์ สังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ ต่อกันที่นายกรัฐมนตรีถกศบควงเล็ก ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ย้ำให้ประชาชนเข้มงวดเช็คอินไทยชนะค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กประยุทธ์จันทร์โอชาโดยมีข้อความว่าก่อนเที่ยงประชุม ก่อนเที่ยงนะคะมีการประชุมศบคคณะเล็กติดตามสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า และการดำเนินงานของรัฐขอเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนยังคงเข้มงวดกับทุกมาตรการในการป้องกันการระบาดรวมถึงการเช็คอินผ่านระบบไทยชนะเวลาเดินทางไปสถานที่ต่างๆเพราะจะทำให้สามารถตรวจสอบติดตามและแจ้งเตือนผู้ที่มีความเสี่ยงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพขอความร่วมมือสถานที่ต่างๆจัดให้มี คิว อาร์ Code และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันต่างๆของรัฐอย่างเข้มงวดต่อเนื่องด้วย แฮชแท็ก รวมไทยสร้างชาติค่ะ ปิดท้ายกันที่ประธานสภาค่ะเผยสัปดาห์นี้ได้รายชื่อกรรมการปรองดองครบหวังฝ่ายค้านเข้าร่วมเสนอแนวทางแก้ไขปัญหานี้ด้วยค่ะ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในการตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ว่าภายในสัปดาห์นี้คาดว่าจะสามารถตั้งคณะกรรมการได้ครบทุกฝ่ายแม้ฝ่ายค้านที่ก่อนหน้านี้ยืนยันว่าอาจจะไม่เข้าร่วมซึ่งในวันพุธนี้หลังอ่านพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็จะเชิญผู้นำฝ่ายค้านเข้ามาหารือเรื่องกรรมการชุดนี้ว่ามีความจำเป็นว่าการแก้ไขปัญหาหรือการรับฟังความคิดเห็นต่างๆทุกฝ่ายจะต้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ไม่เช่นนั้นประเทศก็จะเดินไปไม่ได้แต่ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นโดยเร็วทุกอย่างต้องใช้เวลาจึงอยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในบ้านเมืองมาร่วมหาทางออกและแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างไรก็ตามภายในสิ้นปีนี้ค่ะจะพยายามให้เกิดการประชุมนัดแรกของคณะกรรมการชุดนี้ให้ได้และยืนยันว่าตนเองจะเข้าร่วมประชุมในครั้งแรกด้วยเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.